สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะไม่มาสอนคำศัพท์จีน แต่มาจะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับสำหรับเรื่องเล่าของวันนี้เกี่ยวกับคำว่า加油คำว่า加油เนี่ยหลายๆคนคงเข้าใจว่าแปลว่าสู้ๆเนาะแต่ถ้าเรามาดูคำว่า加油ถ้าแปลตรงๆจะแปลว่าเติมน้ำมัน แล้วทำไมเติมน้ำมันถึงแบบว่าสู้ๆล่ะ เรื่องเล่าเป็นอย่างนี้ครับ ในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยมีใต้เท้าท่านหนึ่งเขาก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการศึกษาอย่างมากนะครับ โดยเขาจะสั่งให้ลูกน้องเขาเนี่ยลาดตระเวนของเมืองที่เขาดูแลอยู่ แล้วก็ดูว่าใครยังอ่านหนังสือในตอนกลางคืน ถ้าเขาเห็นบ้านไหนเปิดไฟอยู่แล้วก็มีเสียงอ่านหนังสือออกมาใช่ไหมฮะ เขาก็จะให้ลูกน้องเขาเนี่ยไปเติมน้ำมันให้บ้านนั้น พร้อมกับตะโกนว่าใต้เท้าได้เติมน้ำมันให้ท่านแล้วนะครับ โดยในสมัยนั้นการเติมน้ำมันลักษณะอย่างนี้พอได้ยินเสียงอย่างนี้ก็เหมือนกันให้กำลังใจของ ผู้สอบหรือว่าผู้อ่านหนังสือเหล่านั้น ต่อมา พอเวลาผ่านไปนะครับ การเติมน้ำมันจึงแปลว่าสู้ๆนะครับ เป็นไงบ้างครับ เคยได้ยินเรื่องเล่าเรื่องนี้หรือเปล่า ถ้ายังไม่เคยได้ยิน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์ในโพสต์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย